สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาเส้นทางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็คือการก่อสร้างทาง จากแยกบ้านน้ำปลีก ไปที่ ตัว อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับ ที่เรานำเสนอวันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นโครงการใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอเป็นตอนที่ 1ก็แล้วกันนะครับ สภาพการก่อสร้างที่เราเห็น ซึ่งการถ่ายทำวันนี้ เราอาจจะ ถ่ายย้อนโครงการ คำว่าย้อนโครงการก็คือ ตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือการเริ่ม ก่อสร้างทาง จากตัว เขตอำเภอเมืองหรือตัวจังหวัดออกมาที่แยกบ้านน้ำปลีกนะครับ ว่าเราขับรถเริ่มต้นมาจากแยกบ้านน้ำปลีกไม่เห็นมีการก่อสร้างนะครับเรามาเห็นอยู่ช่วงนี้ ที่เราจะมุ่งหน้าเข้าในตัวจังหวัดหรือตัวอำเภอเมืองอำนาจเจริญ แต่เราก็ยังไม่เห็นป้ายโครงการก่อสร้างนะครับ ถือว่าเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทาง ที่เรามารีวิวเป็นครั้งแรกนะครับ ทางหลวงหมายเลข 202 เป็นโครงการใหม่เอี่ยมสำหรับปีงบประมาณ 2565 นะครับ ขณะที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่ง ของเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นต้นฤดูหนาว สองข้างทางเรามองไปก็จะเห็นข้าวกำลังออกรวง เหลืองเต็มทุ่งนะครับ สภาพการก่อสร้างแล้วก็ดูไปด้วยกันนะครับมีการเบิกไหลทาง พร้อมที่จะบดอัดดินใหม่ เดี๋ยวรายละเอียดการก่อสร้างนะครับเราต้องไปดูที่ป้ายโครงการ ก่อสร้างสำหรับโครงการนี้ เพราะว่าเราได้อัปเดตการก่อสร้าง เส้นทางหมายเลข202จาก แยก น้ำปลีก ไปที่ยโสธรนะครับเป็นการก่อสร้างอยู่2ตอน แต่ช่วงจากแยกบ้านน้ำปลีกมาที่อำนาจเจริญยังไม่มีนะครับเราก็เพิ่งเห็น โครงการที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ถือว่าเป็นการก่อสร้างที่เร็วมากนะครับเมื่อเราเจอครั้งแรก ก็ดู ผิดหูผิดตาคือสว่างไสว โล่งเตียนไปเลยนะครับ ขวามือก็จะเป็น โรงโม่ สำหรับมิกปูนซีเมนต์ สำหรับโครงการก่อสร้างทางช่วงนี้นะครับ ขณะที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นย่านชุมชน ก็จะมีการขยายเส้นทาง จาก2เลนเป็น4เลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้ ก็จะเป็นบริเวณ สถานที่ทำการ ขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตรงซ้ายมือของเรา วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับเรามาเกือบ จะ5 โมงเย็น เราก็ไม่ได้ถ่ายทำย้อนแสงนะครับ ช่วงที่เป็นที่ทำการสถานี ขนส่ง จังหวัดอำนาจเจริญนี่ครับระยะทางก็ ประมาณ3 กิโลเมตร ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ การก่อสร้าง แอดมิน พาติดตามมาก็เป็นระยะทางสั้นๆนะครับคงจะแค่ประมาณที่เราผ่านมาเท่านั้นเอง คือระยะทางอยู่ที่เกือบ10 กิโลเมตร นะครับ แต่ ที่เราสังเกตสองข้างทางเราจะไม่เห็นป้ายโครงการนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรามารีวิวเป็นครั้งแรก ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเราเห็นสภาพการก่อสร้างทางช่วง แยกบ้านน้ำปลีกมาที่ ตัวอำเภอเมืองหรือจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพราะว่าขณะนี้ สภาพเส้นทาง ก็มีการก่อสร้างเป็น4 เลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเป็น4 เลน เสร็จเรียบร้อยแอดมินก็คงจะไม่ต้อง รีวิวอีกต่อไปนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปประมาณอยู่ เกือบ10 กิโลเมตรนะครับที่จะเข้าในตัวจังหวัด ก็มีสภาพเส้นทางเป็น4 เลน ฉะนั้น แอดมินก็ ขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิป ต่อไปด้วยนะครับ เราจะมาอัปเดตการก่อสร้างทางช่วงนี้เป็นตอนที่2นะครับ เรามาอัปเดตครั้งแรกเรามารีวิวครั้งแรก เราก็ไม่เห็นป้ายโครงการแล้วก็ไม่ได้รู้รายละเอียดนะครับ ก็เอาไว้โอกาสต่อไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ